เกี่ยวข้าวเย้ยฝนครับผมลองเบิ่งครับ เสียโบจัดการ ซุ่มตากอยู่กระตากอยู่พี่น้องเอ้ยคุณนะ ตัวน้อยๆครับ อยู่นี่สามอุ้มครับผม ตากฝนมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะเกี่ยวอีกครับ ประมาณห้าไร่ครับผม ฝั่งนี้อีก สามไร่ครับ นี่คือเจ้าของข้าว <laughs> เป็นไง <laughs> มีอารมณ์ขันเสยพี่น้อง <laughs> นะลุยครับผม มืดฟ้ามืดฝน เสียโบจัดการครับผม ฝนก็มืดครับ ฝนก็ตกฝนตกลิ้นครับนิดๆครับ เสียโบว่าไม่กลัวครับผมลุยอย่างเดียว นี่เอาไปจำหน่ายครับผม สองอุ้ม ตากไว้ เอาไว้ตากเนาะยามแดดออกพี่น้องครับ ข้าวเต็มตลาด โอ้ได้เข้าหลายครับเสียเสือเพิ่น เข้าประมาณห้าอุ้มครับ ยอดเข้าดกมากเลยครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่เจ็บที่จนร่ำรวยเงินทอง ครับผมที่รับชมครับผมขอบ